6. กาฬุทายีเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกาฬุทายีเถระ พระกาฬุทายีเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 165 พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้มีพระจักษุในธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ไป 166 พระชินเจ้าทรงเป็นศาสดา ผู้ประเสริฐกว่าผู้นำ เจ้าลัทธิทั้งหลาย ทรงรู้แจ้งสิ่งที่เป็นคุณและสิ่งที่เป็นโทษ เป็นผู้กตัญญูกตเวที ทรงประกอบเหล่าสัตว์ไว้ในท่า 167 ทรงเป็นสัพพัญญู ทรงมีอัธยาศัยเอ็นดู เป็นที่สั่งสมแห่งอนันตคุณ ทรงพิจารณาด้วยพระญาณนั้นแล้ว จึงทรงแสดงธรรมที่ประเสริฐ 168 บางครั้งพระชินเจ้านั้น ผู้มีความเพียรมาก มีพระปัญญาบริสุทธิ์ แสดงธรรมที่ประกอบด้วยสัจจะทั้งสี่อันไพเราะ แก่หมู่ชนเป็นอนันต์ 169 สรรพสัตว์ประมาณ100,000ได้บรรลุธรรม เพราะได้สดับธรรมที่ประเสริฐ มีความงามในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดนั้น 170 ครั้งนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือน และเมฆก็คำรน เหล่าเทวดาพรหมมนุษย์ และอสูรต่างก็แซ่ซ้องสาธุการ 171 โอพระศาสดาทรงประกอบด้วยพระกรุณา โอพระสัทธรรมเทศนา โอพระชินเจ้าทรงช่วยหมู่สัตว์ที่จมลงในสมุทรคือภพขึ้นมาได้ 172 เมื่อหมู่สัตว์พร้อมทั้งมนุษย์ เทวดาและพรหมเกิดความสังเวชเช่นนี้แล้ว พระชินเจ้าได้ทรงสรรเสริญสาวก ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายธรรมตระกูลให้เลื่อมใส 173 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเกิดในตระกูลอำมาตย์ในกรุงหงสาวดี เป็นผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใส น่าชมมีทรัพย์ และมีธัญญาหารเหลือล้น 174 ข้าพเจ้าไปยังวิหารหังสาราม ไหว้พระตถาคตพระองค์นั้น ได้ฟังธรรมที่ไพเราะ และทำการสักการะแด่พระองค์ผู้คงที่ 175 ข้าพเจ้าหมอบลงแทบพระยุคลบาทแล้ว ได้กราบทูลคำนี้ว่า ข้าแต่พระมุนี ภิกษุรูปใดในศาสนาของพระองค์ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายธรรมตระกูลให้เลื่อมใส 176 ข้าแต่พระมหาวีระ ข้าพระองค์พึงเป็นเหมือนภิกษุรูปนั้น ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดด้วยเถิด ครั้งนั้น พระศาสดาผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา เมื่อจะใช้น้ำอมฤตลาดข้าพเจ้า 177 ได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ลุกขึ้นเถิดลูก เธอจักได้ตำแหน่งนี้สมความปรารถนา บุคคลทำสักการะในพระชินเจ้าแล้ว จะพึงเป็นผู้ปราศจากผลได้อย่างไรเล่า 178 ในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก 179 เขาจักมีนามว่ากาลุทายี เป็นธรรมทายาท เป็นโอรสที่ทำเนรมิต เป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น 180 ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ฟังพุทธพยากรณ์นั้นแล้ว เป็นผู้เบิกบาน มีจิตประกอบด้วยเมตตา บำรุงพระชินเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษ ด้วยปัจจัยทั้งหลายจนตลอดชีวิต 181 ด้วยวิบากกรรมนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 182 บัดนี้ภพนี้เป็นภพสุดท้าย ข้าพเจ้าเกิดในตระกูลมหาอมาตย์ ในกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม พระเจ้าสุโธทนะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน 183 ครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะผู้ทรงเป็นผู้องอาจกว่านรชน ได้ประสูติแล้วที่สวนลุมพินีที่รื่นรม เพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่สัตว์โลกทั้งมวล 184 ข้าพเจ้าก็เกิดในวันนั้น เติบโตพร้อมกับพระสิทธัตถราชกุมารนั่นแหละ เป็นสหายที่รักเอ็นดู คุ้นเคยและฉลาดในทางนิติธรรม 185 พระสิทธัตถราชกุมารนั้นมีพระชนมายุ 29 พรรษา ได้เสด็จออกผนวดบำเพ็ญเพียรตลอด6 ปี จึงได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษ 186 พระองค์ทรงชนะมารพร้อมทั้งเสนามาร ทรงข้ามห้วงน้ำคือภพได้แล้ว ได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก 187 เสด็จไปยังป่าอิสิปตนะ ทรงแนะนำปัญจวัคคีย์จากนั้น พระผู้มีพระภาคก็เสด็จไปในที่นั้นๆ ทรงแนะนำเวนยสัตว์ 188 พระชินเจ้าพระองค์นั้น เมื่อจะทรงแนะนำเวนยสัตว์ เมื่อจะทรงสงเคราะห์หมู่มนุษย์พร้อมทั้งทวยเทพ ได้เสด็จไปถึงภูเขาในแคว้นมคธแล้ว ประทับอยู่ในกาลนั้น 189 ครั้งนั้นข้าพเจ้าถูกพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าสุทโธทนะทรงส่งไปแล้ว ได้เฝ้าพระทศพลบวชแล้วได้เป็นพระอรหันต์ 190 ครั้งนั้นข้าพเจ้าทูลอ้อนวอนพระศาสดา ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ให้เสด็จไปกรุงกบิลพัส ลำดับนั้นข้าพเจ้าได้ล่วงหน้าไปก่อน ทำตระกูลใหญ่ๆให้เลื่อมใสแล้ว 191 พระชินเจ้าผู้องอาจกว่าบุรุษ ทรงพอพระทัยในคุณข้อนั้นแล้วกล่าวชมเชยข้าพเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษได้ทรงตั้งข้าพเจ้าว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายทำตระกูลให้เลื่อมใส 192 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 193 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 194 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระกาฬุทายีเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ กาฬุทายีเถราประธานที่6จบ